กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีแม่ไก่ตัวหนึ่ง เลี้ยงลูกไก่เล็กๆ ไว้เป็นฝูง วันหนึ่ง แม่ไก่ต้องออกไปหาอาหารเช้า ก่อนออกไป แม่ไก่ฝากลูกไก่ไว้กับงู เพื่อนรัก แม่ไก่บอกลูกไก่ว่า ลูกๆ แม่จะไปหาอาหารเช้า พวกเจ้าทั้งหลาย อย่าเล่นซุกซน อย่าไปไหน ระวังตัวด้วย แม่จะกลับมาเร็วๆนี้ ลูกไก่รับปากแม่ แม่ไก่ จึงออกไปหาอาหาร งูเพื่อนรักของแม่ไก่ สัญญาว่าจะดูแลลูกไก่ให้ หลังจากแม่ไก่ไปแล้ว งูก็เริ่มคิดไม่ดี งูอยากกินลูกไก่ งูจึงพูดกับลูกไก่ว่า ลูกไก่ พวกเจ้าหิวไหม มาเดี๋ยวฉันจะให้พวกเจ้าไปกินอะไรอร่อยๆ ลูกไก่กลัวงู ลูกไก่ตัวหนึ่งพูดว่า แม่เรา บอกให้เราอยู่นิ่งๆ อย่าไปไหน เราไม่ไปกับคุณหรอก งูโกรธ งูขู่ลูกไก่ว่า ถ้าพวกเจ้า ไม่ไปกับฉัน ฉันจะกินพวกเจ้า ลูกไก่กลัวมาก ลูกไก่ตัวหนึ่งพูดว่า คุณช่วยอย่ากิน พวกเราเลย พวกเราจะไปกับคุณก็ได้ งูยิ้ม งูพาลูกไก่ไปที่ถ้ำ งูบอกลูกไก่ว่า พวกเจ้า เข้าไปในถ้ำนี้เถอะ ข้างในมีอาหารอร่อยๆ มากมาย ลูกไก่เชื่องู ลูกไก่เข้าไปในถ้ำ เมื่อลูกไก่เข้าไปในถ้ำแล้ว งูก็ปิดปากถ้ำ งูคิดว่า ในที่สุด ฉันก็จะได้กินลูกไก่แล้ว แต่แล้ว แม่ไก่ก็กลับมา แม่ไก่ไม่เห็นลูกไก่ แม่ไก่ถามงูว่า ลูกไก่ของฉันอยู่ไหน งูโกหกแม่ไก่ว่า ลูกไก่ของคุณ ไปหาอาหารเช้าแล้ว แม่ไก่ไม่เชื่องู แม่ไก่รู้ว่างูโกหก แม่ไก่จึงตะโกนเรียกลูกไก่ ลูกไก่ได้ยินเสียงแม่ไก่ ลูกไก่ร้องตอบ แม่ไก่รู้ว่าลูกไก่ ของตัวเองอยู่ในถ้ำ แม่ไก่ พยายามเปิดปากถ้ำ แต่ปากถ้ำปิดแน่น แม่ไก่จึงไปหา หินมาทุบปากถ้ำ ในที่สุด แม่ไก่ก็ทุบปากถ้ำจนเปิดออก แม่ไก่เข้าไปในถ้ำและช่วยลูกไก่ของตัวเองออกมาได้ แม่ไก่ดีใจ ที่ได้เจอลูกไก่ แม่ไก่สอนลูกไก่ว่า ต่อไปนี้ พวกเจ้า อย่าเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะงู งูเป็นสัตว์ที่อันตราย ลูกไก่จำบทเรียนนี้ไว้ ลูกไก่สัญญาว่า จะไม่เชื่อใครง่ายๆ อีกต่อไป นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า เราไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะคนแปลกหน้า เราควรระวังตัว และดูแลตัวเองให้ปลอดภัย